ก็นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ที่ได้มาเห็นวิธีการต้มเฉาก๊วยแบบโบราณเลยนะครับ
ถ้าเริ่มจากเจ้าของคนแรกก็น่าจะเฉียดๆนะครับเฉียดๆ100 ปีเหมือนกัน
ทำมาประมาณ 100 ปีได้นะครับ
ครับผมเฉียดๆนะครับเริ่มต้นมาก็คือบ้านหลังนี้เลยเจ้าของเดิมเขาอพยพมาจากเมืองจีน
ครับ
นะเมื่อเขามาที่นี่แล้วเขาบุกเบิกอะไรปุ๊บแบบนี้เขาก็คือเริ่มทำก็คือทำเฉาก๊วยนี่แหละคนเบตงเขาเรียกว่าวุ้นดำเพราะมันสีดำๆมันคล้ายๆวุ้นเขาเริ่มทำที่นี่ก็คือเป็นแบบนี้แหละคือเตาโบราณแบบนี้เลย
อ๋อ ครับ แล้วอย่างเฮียเริ่มต้มนี่นานไหมครับ
จริงๆไอ้ต้มครั้งหนึ่งเนี่ยปกติถ้าเรามีเวลาพอนะเราต้มประมาณ 4-5 ชั่วโมง
หมายถึงหม้อนึงเนี่ยประมาณ
กระทะหนึ่งได้เลยเราใช้กระทะนี้ต้มเลยจุดเด่นคือใช้ไม้ฟืนในการหุงต้ม
ครับ ครับ ครับ
จะไม่กลิ่นควันอะไรลูกค้านั่งอยู่ข้างบนได้กลิ่นควันสำลักอะไรก็คือนี่แหละ
ไม่กิน ฮะฮะ
นี่เลย
ครับ
2เราใช้น้ำภูเขาต้นน้ำก็คือมาจากในสวนยางพาราข้างใน
ครับ
และคราวนี้ก็คือคนในหมู่บ้านไปต่อท่อประปาจากต้นน้ำตรงนั้นออกมาใช้กันเองในหมู่บ้านพี่จับดูได้น้ำมันจะเย็นเย็นเย็นฉ่ำๆเลย
อืม ใช่
อาบน้ำจะชื่นใจมากเลยน้ำนี้ก็คือคลอรีนอะไรจะไม่มีไม่ได้ใช้น้ำประปาหลวงอะไรพวกนี้
น้ำนี่แหล่งน้ำนี่มาจากธรรมชาตินะครับมาจากบนภูเขาเลยนะครับ น้ำแร่น้ำแร่
ก่อนอื่นก็คือว่าเราเอาต้นเฉาก๊วยแห้งมาล้างสองน้ำก่อนเมื่อล้างเสร็จแล้วเราใส่เข้ากระทะนี้เราก็ใส่น้ำเข้าไปคราวนี้เราก็ต้มไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยเราก็กดๆมันหน่อยเพื่อให้มันสุกทั่วถ้าพี่ดมๆพี่จะได้กลิ่น
นี่คือต้นเฉาก๊วยเลย
อันนี้คือต้นเฉาก๊วยเลยต้นเฉาก๊วยนี่มาจากกรุงเทพในอดีตก็คือเราซื้อจากมาเลเซีย ต้นกำเนิดเท่าที่รู้ก็คือว่ามี2ที่ก็คือมีเวียดนามกับอินโดนีเซียคราวนี้มันก็มีเป็นต้นเป็นก้านมั่งเป็นใบมั่งเราก็เอามารวมกันคราวนี้ก็คือเอามาต้มแบบนี้เมื่อต้มออกมาแล้วใบเฉาก๊วยอะไรเนี่ยต้นเฉาก๊วยมันจะมีความเหนียว
ครับ
มันออกจากคล้ายๆว่าถ้าเราพูดง่ายๆคือมันมียางของมันอยู่ในตัวใบของมันถ้ายิ่งเหนียวมันก็ยิ่งดีแต่ถ้าไม่เหนียวเลยนะแบบนั้นนะเหนื่อยอันนี้คือต้มไม่ค่อยนานนะต้มประมาณชั่วโมงกว่าเอง
ไม่ดี
มันจะเป็นสีธรรมชาติของมันเลย สีธรรมชาติ
แล้ววันหนึ่งนี้เฮียต้มประมาณ
วันหนึ่งคือ standard ที่ทำนะครับคือ2กระทะกระทะหนึ่งผมทำออกมาได้เฉียด80 กิโลก็คือ 2กระทะตีประมาณ100
ก็100 กว่าโล
กว่าโล
เกือบ 200 โลวันหนึ่ง
ครับผมประมาณ 150 โลโดยประมาณครับ
วันหนึ่ง
นะครับ
เฉียด200โลแต่ว่าเที่ยงหมด
ก็ประมาณนั้นก็คือตามออเด ผม
ไปไหนหมดอะพี่
ขายหมด <laughs> ขายหน้าร้าน
มันหายไปไหนหมด <laughs> คือแบบว่าต้องจองกันเลยใช่บอกว่าเขาเน้นกันเลยว่าต้องจองกันเลย
ใช่ครับ ความภูมิใจของร้านอยู่นิดนึงก็คือว่า
ครับ
ถ้าชั่วโมงนี้ถ้าไม่จองบางทีไม่ได้ทาน
อ่า
ถ้วยละ15 บาทยังต้องจอง
ครับ
ถ้าคนที่ไม่จองมาบางทีฟุกๆก็อาจจะได้กิน แต่จังหวะเราโชคดีว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวกำลังมา
ครับ
กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวก็คือเขาจองอยู่แล้วไงถ้าจะบอกว่าผมทำตามออเดอร์เลยมันก็ได้แต่ผมยังไงก็ต้องเผื่อหน้าร้าน
ครับ หลังจากที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปไหม
เราต้องเอาไปกรองก็คือเอามาคั้นเมื่อก่อนก็คือสมัยพ่อนะใช้มือบีบน้ำ
ครับ
ร้อนๆเลยบีบบีบบีบทุกวันนี้เราใช้เครื่องบดเหมือนกับบดกะทิแล้วคราวนี้เรามาคั้นคั้นคั้นเสร็จคราวนี้เราจะใส่เข้าผ้าเนี่ย คือกรอง สองรอบเมื่อกรองสองรอบออกมาเป็นน้ำเฉาก๊วยแล้วคราวนี้เราค่อยกวน เมื่อก่อนคุณพ่อเอ่ยหรือว่าน้องเขยอะไรเอ่ยนะเขาจะใช้มือในการกวนแต่เราไม่ไหวร่างผมฟิตมากดูก็รู้แล้ว
ครับ
<laughs> ก็เลยใช้เครื่องช่วยใช้เวลาก็ประมาณ45นาทีบวกลบเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลามันใกล้เคียงได้แล้วโอเคละเราก็ปล่อยไหลออกมาจากท่อลงในภาชนะก็คือเอาง่ายๆสมมติว่าผมต้ม5ชั่วโมงผมคั้นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกัน
สี่ อ่าอ่า
5ชั่วโมงครึ่ง ตรงนั้นอีกครึ่งชั่วโมงเอาอย่างเร็วเลย
อ่า
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
ปล่อยให้เย็นอีกก็ต้องมี 5-6 ชั่วโมง
โอ้โห
ก็คือต้องมีครึ่งวันคือวันนี้ผมทำพรุ่งนี้ขาย ขายตอนเย็นยังลำบากเลย
ครับครับ
ถ้าผมขายตอนเย็นปุ๊บพรุ่งนี้ผมไม่มีของขายละ
อย่างสมมติกระทะเนี้ยก็คือเป็นของพรุ่งนี้
มันยาก ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
บางทีก็เห็นใจลูกค้านะลูกค้ามาถึงบอกโอ้โหมาตั้งหลายครั้งไม่ได้กินเลยอะไรแบบนี้เนาะบางคนทำไมไม่ทำเยอะๆหน่อยแต่ถ้าคุณได้มาเห็นหลังบ้านที่ผมเปิดให้ดูแบบนี้คุณจะเข้าใจเลยว่าการทำมันไม่ได้ง่ายไม่ใช่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาแบบ
อย่างอันนี้คืออะไรอะเฮีย
เราเรียกว่าเทพเจ้าเตา
นี่พระเจ้าเตานะครับ
คือทุกปีอ่ะใกล้ๆตรุษจีนแบบนี้อ่ะก็คือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่แต่ละปี
ครับ อ่า
เราต้องทำกับข้าวทำนี่ทำนู่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเมื่อครบปีปุ๊บใกล้ๆปีใหม่เราต้องทำความสะอาด
ครับ
เทพเจ้าเตาก็คือไงเขาก็จะไปรายงานบนสวรรค์อะไรแบบนี้เหมือนเทพเจ้าขึ้นสวรรค์อะไรแบบนี้เนาะกี่วันแล้วก็ลงมาอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนกับความสมบูรณ์พูนสุข
อืม ครับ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 
แล้วก็ให้เพื่อให้เราทำอะไรก็ราบรื่นอะไรแบบนี้ครับ
ทำมาค้าขึ้นผมคนหนึ่งผมก็เป็นคนขายอาหารตอนก่อนจะขายอาหารเนี่ยผมก็ต้องไหว้ทุกเช้าเลยไหว้เตาเลย
ครับ ใช่ใช่ครับผม เมื่อกวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะลงเทใส่ถาดแบบนี้ก็ปล่อยให้เย็นเซ็ตตัวลง
ครับ
ก็คือถ้าวันนี้ทำก็คือพรุ่งนี้ขายอันนี้คือเมื่อวานทำ
ที่เฮียว่าต้องทิ้งไว้
ก็คือวันนี้ขาย 5-6 ชั่วโมงคืออย่างต่ำเลย
อันนี้ในถาดเนี่ยเราสั่งไว้แต่ว่าจริงๆแล้วหน้าร้านตอนนี้ของเฮียเขาหมดแล้วเดี๋ยวผมจะยกถาดนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันข้างหน้ามาดูว่าเฉาก๊วยแท้ๆสูตรโบราณเนี่ยจะเป็นยังไงกัน มาลองชิมดูเลยนะครับเฉาก๊วยนะครับ
เฉาก๊วยกับน้ำแข็งแล้วก็น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมที่ว่ามีน้ำตาลอะไรนะ
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลแดงสูตรคุณแม่แล้วก็ใส่ใบเตยไป
ใบเตยมาชิมเลย
ครับผมแค่นั้นเอง
ไม่เหมือนที่ผมเคยกิน คือว่า มันจะมีกลิ่นเฉาก๊วยอ่ะ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วมันจะแบบหนึบหนึบลื่นลื่นนิ่มนิ่ม ไม่แข็งไม่แข็ง
ไม่แข็งกระด้างใช่ครับใช่ครับ
ไม่แข็งกระด้างใช่แต่ว่ามันจะมีความแรงของเฉาก๊วยเนี่ยเยอะมาก
คือจริงเฉาก๊วยนี่คือแก้ร้อนในกระหายน้ำเลย
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่อะไรเจลาตินเอยผงวุ้นผงจีนแดงเราไม่มีผสมเลย
อ่า ครับผม
คือเพียวๆอย่างที่พี่เห็นเมื่อกี้ข้างล่างก็คือว่าคือน้ำเฉาก๊วยก็คือเราไปผสมแป้งมันในการกวนเพื่อให้มันเซ็ตตัว
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาขายหน้าร้านแบบนี้
อืม
นอกจากเราขายเฉาก๊วยแล้วก็คือมีอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำเสนอก็คือนี่เขาเรียกว่าขนมถ้วย
อ่าได้ อืม
ของคนฮักกาเนาะก็คือคนจีนแคะที่นี่ แล้วอันนี้ก็คือใช้แป้งข้าวเจ้าอะไรพวกนี้เป็นส่วนประกอบในการทำ ไม่มีรสชาติเราจะกินกันยังไงก็คือว่าเราใช้
ครับ
ไม้ไผ่เนี่ยครับ แล้วเราก็เนี่ยแบบนี้นะครับ
ครับ
เป็นกากบาทก็ได้
อ่า
หรือว่าจะทำเป็นแบบดอกจันก็ได้นะแล้วแต่ชอบคำใหญ่คำเล็กส่วนผสมในการกินก็มีซอสหวานนะผสมน้ำตาลเคี่ยวอะไรแบบนี้นะสูตรของเขาล่ะแล้วก็นี่คือกระเทียมเจียว
อืมอืม เขาแหละ เทียมเจียว
ดูแล้วมันแปลกเข้ากันได้ยังไง
ครับครับ
ลองทานดู นี่ครับ พี่ลองเลย
อันนี้คือ
อันนี้คือคนจีนแคะที่นี่เขาเรียกมีเกาปั่น
มีเกาปั่น
ใช่มีเกาปั่นตอนเราเด็กเราก็เรียกว่าขนมถ้วยเพราะมันใส่ในถ้วย
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาเรียกขนมด่างเนี่ยเป็นแบบนี้
อันนี้คือบอกเลยว่าหากินยากมาก
ลองทานดู หากินยากเฉพาะที่นี่
เฉพาะที่นี่ที่เดียวเลยล่ะ
คือหมู่บ้านฮักกา
ครับ
ครับคนจีนแคะที่นี่ที่มีทำครับผม
มีแต่ที่นี่ทำครับได้ชิมแล้ว
บางท่านบอกอร่อยนี่ซดทั้งน้ำเลย
เข้ากันมากครับ พออย่างที่เฮียว่า ซอสอันเนี้ย
ครับ
แล้วกับกระเทียมเจียวแล้วพอกับแป้งรวมกันเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
กลมกล่อมเลยเข้ากันมากเลยครับ
กลมกล่อมเข้ากันมาก
อืม รสชาติอ่ะมันเหมือนกับขนมของจีนอยู่อย่างเนี้ยอยู่ก๊วยหรืออะไรสักอย่างเออเออเออ
ประมาณนั้นใช่เคยได้ยินเหมือนกันลูกค้าก็พูดเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้แปลกมากและอร่อยมาก แต่ผมว่าเด็กอ่ะเด็กอาจจะไม่ชอบ
ครับ
เพราะว่ามีกระเทียมเจียว
มันมีกระเทียมเจียวบางคนไม่กินกระเทียม
อ่า ครับ เฉาก๊วยบ้านไม้กม.4 รอบที่แล้วผมมาแค่ช่วงแบบประมาณไม่เกิน
ครับ
11 โมงอ่ะ
ครับผม
หมดแล้ว วันนี้ผมมาถึงประมาณ 10 โมงผมยังได้กิน แต่ระหว่างผมนั่งอยู่ตอนเนี้ยเกือบ 11 โมงแล้ว หมดแล้วใช่ไหมเฮียให้คนมา
ครับผม
เมื่อกี้ผมเห็นหลายเจ้าแล้วคนมาเฮียบอกหมดแล้ว
ครับผม
ว่าสุดจริงคือว่าร้านเนี้ยใครอยากกินต้องจอง
ต้องจอง
ครับมาเบตงต้องมาร้าน
เฉาก๊วยบ้านไม้
เฉาก๊วยบ้านไม้ผมก็ถือว่าเฮียประยุทธ์เนี่ยคือตัวจริงเรื่องเฉาก๊วย
ครับผมครับ
สุดยอดครับ ตอนเนี้ยผมพามากินของหวานก็เดี๋ยวจะเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ถ้าใครมาเหนื่อยๆอ่ะ ผมแนะนำเลยให้มากินร้านนี้ชื่อร้านเหลืองน้ำแข็งไสเปิดมา 20 กว่าปีแล้วล่ะเป็นที่รู้จักคนที่เบตงเนี่ยคือว่าถ้าใครไม่มาเนี่ยผมถือว่าพลาด อันนี้คือลูกค้าสั่งใช่ไหมพี่
ลูกค้าสั่งไม่มีเวลาหยุดเลยนะ
ตั้งแต่กี่โมงครับ
เที่ยงจนถึงเก็บเลย
เจ๊แกจะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วก็ปิดมันไม่ไหวแล้วเจ๊ก็บอกว่าตั้งแต่เปิดเลยก็คือปั่นอยู่เงี้ยไม่หยุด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 เลยทำไมน้ำแข็งเจ๊ต้องทำเอง
ความสะอาดอย่างหนึ่งแล้วก็ที่นี่หาน้ำแข็งก้อนไม่ได้ด้วย
เนื้อน้ำแข็งที่ว่าเจ๊แกทำเองใช่ไหมแกใส่ใจการที่เจ๊แกตักเครื่องมาถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเอาเครื่องลงไปในถ้วยก่อนใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่เจ๊แกจะไม่ทำอย่างนั้นเจ๊แกจะเอาเครื่องเนี่ยใส่ไปในถ้วยของแกก่อนแล้วแกมาเอาน้ำแข็งใส่ทีนึงแกจะทำทีละชั้นแกจะทำทีละชั้น นี่ น้ำกะทิของเรานี่มีพิเศษอะไรไหมเจ๊
มันจะเข้มข้นน่ะ
เข้มข้น
สดอย่างหนึ่ง
แล้วก็ผมว่าอันนี้พิเศษสุด
มันคือน้ำตาลอ้อยที่ต้องมานั่งเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวจนถึงเข้าที่อ่ะ
เสน่ห์ของร้านเราใช่ไหม
บ้าอันนี้ทำด้วยใจนะ
ทำด้วยใจผมเชื่อเลยครับ <laughs> นี่นะครับอันนี้เจ๊ก็บอกแกทำด้วยใจเลยนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยผมมั่นใจเลยว่ามันต้องเป็นเอกลักษณ์แล้วมันจะมีกลิ่นน้ำตาลไม่ไหม้นิดๆใช่ไหมเจ๊
ใช่
แต่เจ๊ยังไม่ยอมเล่านะเรื่องน้ำตาลนะเดี๋ยวผมจับก่อนแล้วก็เวลาเจ๊แกทำน้ำแข็งไสเนี่ยแกจะทำให้เป็นชั้นๆเลยคืออย่างเราตักมางี้นะ ปั๊บ เข้าปากเลยนะ รสชาติมันจะพอดี ถ้าเป็นที่อื่นนะมันจะมีแต่หน้าข้างล่างมันจะไม่หวานละ แต่ของเจ๊เนี่ย จะมีความหวานยัน ข้างล่างเลยถูกไหมทุกอย่างร้านเนี่ยมันไม่มีขาดไม่มีเกินเอางี้แกใส่ใจอ่ะแกใส่ใจแม้กระทั่งคนจะตักกินเข้าไปในปากเนี่ย
ก่อนด้วย
คืออันนี้แกใส่ใจแล้วว่าแกทำเป็นชั้น ให้เวลากินเนี่ยสะดวกแก่การกินไม่ต้องมาคนการที่ตักเข้ามาเนี่ยจนถึงก้นถ้วยก้นชามอ่ะแล้วให้กินเข้าไปเนี่ย ให้อร่อย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นเลยนะร้านน้ำแข็งใสก็จะมีแต่เด็กๆหรือขายข้างโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะแต่วันเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ย ก็มีเป็นแบบ รุ่นใหญ่นิดนึงที่มาอุดหนุนกันอะไรเงี้ย ก็เยอะคือว่าทุกเพศทุกวัยที่ เป็นลูกค้าประจำเลยป่ะที่เนี่ย
เป็นลูกค้าประจำ
ติดใจอะไรพี่
น้ำตาลค่ะน้ำตาลเคี่ยวอร่อยหาทานที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ผมขอสองอย่าง และอย่างนึงอะไรที่ติดใจ
อีกอย่างหนึ่งเหรอคะมะม่วง
อ๋อมะม่วงอะไรพี่
มะม่วงเค็ม
มะม่วงแช่อิ่มมาเลยเราต้องสั่งเลย เมนูเนี้ยเป็นเมนูที่เมื่อกี้ผมถามจากลูกค้าประจำของเจ๊เขาว่า ติดใจอะไรร้านนี้ถึงได้มากินบ่อยอะเขาบอกว่าติดใจมะม่วงด้วยผมว่าเอ๊ะมะม่วงอะไรเพราะว่าผมไม่เห็น ในเมนูเลยเขาบอก มะม่วงในตู้เย็นมะม่วงในตู้เย็น เจ๊ผมก็เลยถามเจ๊เจ๊ก็บอกว่าอ๋อเป็นเมนูที่คนที่นี่เขารู้กันอ๋อโอเคเขาก็ขายแต่คนที่นี่เขา <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นทีนี้เรารู้แล้ว อันนี้ผมดีใจมากเลยนะที่ผมได้กินนะเนี่ยดีใจมากกว่าถ้วยนี้อีก เพราะว่ามันเป็นเมนูที่แบบ เฉพาะรับเฉพาะเลยสำหรับคนเบตงเลย
ตอนแรกทีมงานบอกจะพามาร้านน้ำแข็งไสพี่ปุ๊บปับรู้สึกยังไง
ตอนแรกทีมงานบอกพามาร้านน้ำแข็งไสใช่ไหม ความรู้สึกผมก็ น้ำแข็งไสเบตงเนี่ยนะต้องมากินน้ำแข็งไสที่เบตงเลยเหรออะไรเงี้ยผมคิดว่า ก็คงไม่มีอะไรมั้งแต่พอมาได้ชิมแล้วเนี่ยเอกลักษณ์เจ๊เลยดีกว่าเอกลักษณ์เจ๊นะอันดับหนึ่งนะผมไม่ว่าเรื่อง ความอร่อยนะผมว่าเจ๊ใส่ใจ รายละเอียด
จ้า
แล้วก็ตามมาก็คือเป็นเรื่องรสชาติเรื่องอะไรดีกว่า
ผมก็เป็นตัวจริงไหมคะพี่ปุ๊บปับ
สมควรอย่างยิ่งแสดงว่าร้านเนี้ย มันต้องมีอะไรอีกเยอะแยะที่เจ๊แกไม่บอกนั้นผมก็ฝากรายการทีวีทุกช่องเลยดีกว่า มาถ่ายเจ๊เลย แล้วว่า ใครมาก่อนก็ได้ถ่ายก่อนแหละเอางี้เลยดีกว่า